Lady and Gentlemen เอาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาในสภาพที่กูกลับมาเหมือนเดิมไปแล้วกูกลับมาทรงผมเหมือนเดิมไปแล้วกูกลับ มาเหมือนเดิมยกเป็นห้อง ที่เป็นห้องใหม่แล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องตัวเองอีกเช่นเคย แต่เป็นเรื่องที่ ค้างมาปีหนึ่งแล้วจะมาเล่าสักทีเถอะนั่นก็คือ สมัยป .4 สมัยป .4 เนี่ยคือเรื่องราวที่พลิกผันที่สุด คือเรื่องราวที่ จุดเริ่มต้นของเด็กน้อยตัวใสๆสู่โลกอันดำเมื่อทุยไม่ใช่นะครับ ก็ ตอนป .4 เนี่ยต้องเล่าก่อนว่าผมมายังไงนะครับ ย้อนไปตอนป .3 ตอนป .3 เนี่ยผมโดนแกล้งบ่อยชี้ผายเลยโดนแกล้งบ่อยชนิดที่ว่าร้องไห้แล้วก็บางวันตัวเหม็น ไม่ได้เหม็นเพราะเหงื่อนะน้ำลาย แล้วเพื่อนตอนนั้นนี่ แกล้งชนิดที่ว่าแบบ ถุยเดินผ่านอะถุยเดินผ่านตัวถุย ถุยตลอดเย็ดแม่ไอ้เหี้ยเหมือนกูเป็นกระสอบทราย แล้วตอนนั้นคือตอนป.3 อะไอ้เหี้ยกูอยู่ท้ายห้องไงในท้ายห้องมึงก็รู้กิตติศักดิ์ดีว่าแม่งโหดร้ายแค่ไหนแต่เรากูไอ้เหี้ยที่เป็นเด็กที่สมัยนั้นยังเป็นเด็กออทิสติกอยู่ สมัยนั้นนี่กูพูดเลยว่า เด็กออทิสติกนี่มันอยู่ยาก <laughs> อยู่ยากไงรู้ไหมไอ้ปัญญาอ่อนกู ครับ ครับ ครับพี่แล้วก็ ด้วยความที่ว่าทนไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกู อยากลาออก แม่ตอนนั้นด้วยความที่ว่าดู โทรทัศน์อยู่ดูทีวีอยู่ ดูการ์ตูนดีวีดีอ่ะ ตอนนั้นก็เห็นแม่เล่นคอมอยู่ เล่นเน็ต กู แอบไปดู มันเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มันมีศาลาแล้วมีน้ำพุ อนาคตมันจะเป็นโรงเรียนที่ผมไปอยู่ นั่นก็คือพิทักษ์สิทธิวิทยา พิทักษ์สิทธิวิทยาทำไมเหรอมันคือโรงเรียนที่ผมจะเล่าถึงป.4 นี่แหละ ก็เราก็ดูโอเคไม่ก็คงดูรีวิวโรงเรียนไปว่าเป็นไงบ้าง สรุปพอจบป.3 นึกว่าจะขึ้นป.4 ที่โรงเรียนเทศบาลวัดสิงห์เป้า ก็เตรียมก็พอปิดเทอมอ่ะไอโรงเรียนพิทักษ์ศิลป์มันจะมีสอนพิเศษใช่ไหมพอมีสอนพิเศษปุ๊บ ก็อ่ะแม่เขาส่งมาเรียน สภาพแรกที่เห็นโรงเรียนพิทักษ์ศิลป์กูจำได้แม่นเลยว่า ยังเป็นตึกแบบสีไม่มีสี ยังเป็นตึกสีปูนซีเมนต์อ่ะ ยังเป็นโรงเรียนแบบ เฉยๆอะโรงเรียนเล็กๆอะสมัยก่อนตอนไอแถวห้องป.4 ป.5 มันยังเป็น ยังไงอะ คล้ายๆรั้วที่เขา เอามาปิดให้มันดูเป็นห้องอะ แล้วข้างบนนี่ก็จะโล่งโล่งเลยแต่ปัจจุบันนี้จะเลยเป็นห้องปูนแล้วแต่สมัยก่อนผมคล้ายๆขอโทษนะมันดูคล้ายๆเล้าไก่เป็นแต่เป็นเล้าไก่ที่อยู่ได้แล้วก็ปูน ก็จะเป็นปูนแบบไม่ปูนฉาบ เฉยๆที่เป็นปูกระเบื้องอ่ะเป็นพื้นปูนเลยอ่ะกูจำได้แม่นเลยแล้วก็ หน้าห้องก็จะเป็น ยังไงอะ จะเป็นพุ่มไม้ดัดเป็นสิงสารสัตว์ต่างๆวันแรกที่เข้าไปนี่ก็เข้าไปเรียนที่ตึก เป็นตึกเรียนที่ใหญ่สุดในโรงเรียนแล้วมั้ง <laughs> ก็เพราะโรงเรียนไอ้พิทักษ์สิทธิ์มันเป็นโรงเรียนเอกชนขนาดเล็กที่เด็กก็เยอะเด็กเยอะนะเด็กเยอะนะพูดเป็นเล่นไป ห้องหนึ่งก็จะมี25คน25คนนี่ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีอะ ก็ เรียนพิเศษมันไอห้องเรียนพิเศษเนี่ย ช่วงการเรียนพิเศษเนี่ยคือเป็นการรวมมิตร เราเพื่อนเรา รุ่นน้องรุ่นพี่แล้วรุ่นเดียวกันส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นเดียวกัน ตอนนั้นเข้าไปวันแรกจำได้แม่นเลย เข้าไปเรียนกับรุ่นน้องนั่งข้างๆเนี่ยชื่อว่าแตงกวามั้งจำไม่ได้มันนานแล้วโอ้โห9 ปีไอ้เหี้ยตั้งแต่ปี57อะ ช่วงรัฐประหารพอดีอะเรียนช่วงนั้นอะ ช่วงเมษารัฐประหารพฤษภาโทษ ทีนี้ ก็เรียนไปด้วยความที่ว่าเด็กศิษย์เก่าพิทักษ์สิทธิ์อะเด็กพิทักษ์สิทธิ์เขาจะเรียกพวกครูอะพ่อครูแม่ครูด้วยความที่ว่ากูโรงเรียนเก่ากูไม่มีประเพณีการเรียกชื่อ ครูงี้ไง ครูผู้ชายเรียกพ่อครูพวกครูผู้หญิงก็เรียกว่าแม่ครู ซึ่งพอมาเรียนมัธยมปลายอย่างทวเนี่ย ไอ้เพื่อนที่ มีเพื่อนสนิทอะบอกว่าเชี่ยเรียกชื่อพ่อครูแม่ครูที่โรงเรียนมึงดูแบบ มึงดูโบราณโบราณวะกูแบบโบราณเหรอวะ แต่พอไปสืบไปถามพ่อแม่ว่าไปถามตายาย บอกเลยว่าสมัยก่อนต้องเรียกครูว่าพ่อครูแม่ครูเพราะสมัยก่อนเนี่ยครูเปรียบเสมือนพ่อแม่ว่าโอ้โห ไอ้เหี้ยช่างเป็นบุคคลที่ รู้สึกมีพระคุณรู้สึกสอดซาบซึ้งกินใจไอ้เหี้ยออกรถทะเลเลย <laughs> ไอ้โรงอาหารเนี่ยจะเป็นโรงอาหารแบบ โรงอาหารรวมที่แม่งรวมมีทุกปอ ด้วยความที่ว่าพิทักษ์สิทธิ์เนี่ยมันมีให้เลือกว่าจะกินข้าวในโรงอาหาร หรือจะกินข้าวหรือในห้องเรียนแต่ส่วนใหญ่จะเป็น ผู้ ส่วนใหญ่เขาจะแบ่งเลยว่า เด็กอนุบาลกินโรงอาหารเด็กประถมป.1 ป.2 ป.3 กินที่โรงอาหารแต่ป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยกินที่ห้อง แล้วก่อนกินเนี่ยอันนี้ ขอโทษเราข้ามเรียกไปหน่อย คือช่วงเรียนพิเศษเนี่ย เขาจะมี ข้าวให้ซื้อและตอนนั้นนี่ เขาจะมีบัตร แลกอาหารก็คือจ่าย20 บาทและบัตรนั้นก็คือมีมูลค่า20 บาทเราไปจ่ายซึ่งเป็นกลยุทธ์การตลาดที่แบบ จีเนียสอารมณ์เหมือนพันธบัตรนะ อารมณ์เหมือนพันธบัตรเปรียบเลย เหมือนเป็นบัตรและคูปองแต่ไม่ใช่คูปองส่วนลดนะมันก็คือคูปองที่เอามาแลกเงินสดแค่นั้นแหละ แล้วอาหารเนี่ยคืออาหารโรงอาหารเนี่ยยิ่งกว่ากาชามึงต้องสุ่มวันเนี้ยมึงต้องรู้ต้องแบบลุ้นว่าวันเนี้ยมึงจะได้แดกอะไรวันนี้มึงจะกินอะไรถ้าพิเศษหน่อยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาวอะหมี่ขาวเส้นเล็กๆอะ โอ้โห กินอร่อยเจียนตายแล้วโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ มีความแบบเคร่งศาสนานิดหนึ่งโดยวันพระนี่ถือว่าทำบุญใหญ่แล้วก็สวดมนต์ยาวยาวยี้หายเลยแล้วก็ ห้ามนักเรียนกินเนื้อสัตว์ต้องกินมังสวิรัติมังสวิรัตินี่คืออารมณ์อร่อยได้มากสุดคือไข่เจียว ไอ้เหี้ยด้วยก่อนที่ว่ากูเป็นเด็กใหม่ไม่รู้ไงว่าวิรัติเขากินอะไรกันยังไงไง เชี่ยวันนั้นกูไอ้นี่เขา ทอดข้าวโพดมันก็จะเป็นชิ้นเนื้อแล้วก็คือมันเป็นเนื้อหมูแล้วก็ข้าวโพดแบบมาผสมแล้วมาปั้นแล้วมาทอด เรียกว่าข้าวโพดทอดปลาผมเรียกงี้ถ้าครูไทยเขาเรียกว่าปลาเห็ด ปลาใช่ครูไทยเรียกว่าปลาเห็ด ดูกันได้ว่าไอ้เหี้ยด้วยความที่กูไม่รู้ไงไอ้เหี้ยมองคนทั้งห้องแบบ พีทนี่เองกล้ากินงี้ด้วยเหรอกูฮะอะไรวะอะไรคืออาหารมังสวิรัติแม่ครู จำชื่อไม่ได้แต่ แม่ครูเขาจะแม่ครูตอนป.4 เขาจะขาเป๋ข้างหนึ่งเขาก็ต้อง เดินทีเขาต้องกระโดดเดินมาเฉียดแต่ตีเจ็บนะเว้ย <laughs> มือฟาดฝ่ามือกระหันโอ้ อันนี้คือเรื่องราวตอนที่เรียนเปิดเทอมปกติ แต่ช่วงปิดเทอมที่เรียนเนี่ยนึกว่าเรียนจนถึง ช่วงปิดเทอมเนี่ยเรียนจนถึง ต้นเดือนเมษาจนถึงสิ้นเดือนเมษาแต่ช่วงสงกรานต์เนี่ยไอ้เชี่ยโรงเรียนแม่งมีอีเวนต์อย่างนึงคือมีอีเวนต์จัดสงกรานต์ในโรงเรียนไอ้เชี่ยกูแบบโอ้โห ตอนนั้นพ่อครูแม่ครูแม่งมาทำส้มตำไงคือโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนเอกชนพ่อครูแม่ครูเปรียบเสมือนแบบ ครอบครัว ไอ้เหี้ยดอมไม่ชอบเลยนะครับว่าครอบครัวเนี่ย <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวก่อนได้ว่า พ่อครูแม่ครูไม่งทุกอย่างอ่ะมึงอย่างไรช่วยกันจะทำหมดเหมือนเป็นแรงงานแล้วเด็กก็โอ้เล่นกันสบายใจ แล้วพอช่วงและโรงเรียนเนี้ย ช่วงเรียนพิเศษอะ โรงเรียนนี้จะมีการคือ พักช่วงเช้าจะมีพักเบรก10 นาทีตอนบ่ายจะมีพักเบรก10 นาทีพักเบรก10 นาทีนี่ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนี่เป็นอะไรที่แม่งแบบโอ้โหกูดีใจสุดๆเลยเฮียโอ้พักเบรกนาทีว้าวประมาณเนี้ยไอ้เหี้ยกู พูดแล้วน้ำตาจะไหลวะ <laughs> ช่วง ก็รดน้ำดำหัวไปช่วงสงกรานต์เนี่ยแล้วก็ พอถึงสิ้นเดือนปุ๊บเย่กูดีใจกูได้เลิกเรียนไอ้เหี้ยที่ไหนได้เปิดวันที่16 พฤษภาคม กูได้หยุดแค่15กูได้หยุดแค่16วันก็เลยว่า ยังดี ก็ยังดี เรียกว่าตอนป.4 นั้น ยังเป็นเด็กสมาธิสั้นอยู่ <laughs> ยังเป็นเด็กสมาธิสั้นอยู่ก็ต้องแม่ครูสังเกตเลยว่าไอ้เนี่ยถ้ามาเรียนแบบเพียวๆโดยไม่มีใครดูแลมันไม่น่ารอดมันไม่รอดเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนดูแลกำกับ และเพื่อนคนนั้นเป็นเพื่อนผู้หญิงสองคน ชื่อว่าแบม จะผิวเขาค้ำหน่อยแล้วก็อีกคนหนึ่ง ลุงคล้ายๆเพื่อนสนิท และเป็นคนที่แม่งโดชี้ผายเลย ชื่อว่าแครอทแครอทเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ น่าจะการวาดรูปการระบายสีนี่เก่งเป็นเลิศกูแบบ คือแววการเก่งศิลปะนี่มาแต่ไกลตั้งแต่สมัยนั้นแล้วจนปัจจุบันก็ไปศิลปากรแล้วไอ้เหี้ยลืมกูแล้วกูไม่สำคัญดิ <laughs> ตอนป.4 เนี่ยเป็นช่วงที่ว่า เข้ม อีเครอทนี่เข้มมากแต่ตอนอ่อนนี่ก็ดีดีมากแต่ตอนเรียนนี่โอ้โห <laughs> ใหญ่กูพูดเลยโหดร้ายเกินไปแต่เรากูโอ้โหดุงุยนั่นก็เข้าใจแหละคือไอ้พวกเด็กสมาธิสั้นมันต้องคุมเป็นพิเศษกันนี้ก็ เข้าใจตอนนั้นต้องเป็นกูเป็นความคิดกูตอนเด็กนะไอ้มึงดุกูทำไมมึงตีกูทำไมกูทำอะไรผิดแต่กูที่โตมาเจอกับเขาหมดแล้วก่อนนั้น ไอ้ดูมึงคิดได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องต่อแล้วตอนพักเที่ยงเนี่ย ก็จะเป็นช่วงแบบว่ากินข้าวเสร็จแล้วช่วงกินข้าวเนี่ยไปซื้อไอ้พวกผมอยู่โซนป.4 ป.4 ป.5 ป.6 เนี่ย ก็จะกินข้าวที่ ห้องเรียน บางคนก็เตรียมข้าวก็ห่อข้าวมากินบ้างเพื่อประหยัดตังค์บางคนก็ซื้อข้าวโรงอาหารกินและโรงอาหารเนี่ย ข้างๆก็จะเป็นร้านขายของเป็นร้านขายของที่ว่าแบบว่า ผมต้องอธิบายภาพไปดีอธิบายอย่างนี้แล้วกัน คือโรง อันเนี้ยต้องเล่าก่อนว่า อันนี้คือห้องเรียน แล้วตรงซอกเนี้ยจะเป็นบ้านผอ.บ้านผอ.นี่จะอยู่จะเป็นตึกคอนโดจะเป็นตึก2ชั้น คือเอาง่ายคือบ้านผอ.อยู่ในโรงเรียนเลยอะ ทีนี้ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำยาวเหยียดเลย แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นท่อร่องน้ำอีกทีหนึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยก็จะเป็น โรงอาหารโรงอาหารนี่ยาวยาวยาวและห้องน้ำเนี่ยมีที่เดียวในโรงเรียนครับอยู่ตรงนี้เลย แล้วมันจะมีโซนแถวนี้อยู่ส่วนตรงเนี้ย ก็จะเป็น ตึก ชั้นอนุบาลตึกชั้นอนุบาลจะอยู่ตรงนี้มันจะเป็นซอก คือโรงเรียนนี้ซอกมันเยอะ ตกส่วนตรงเนี้ย ก็จะเป็น ร้านค้าจะอยู่ข้างๆนี่เลย เนี่ยระหว่างทางเดินตรงเนี้ยเดินขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ส่วนตรงเนี้ย บางวันจะมีพ่อครูแม่ครูมาขายของอย่างเช่นฮอทดอกบาร์บีคิวไอ้เหี้ยนี่หรูสุดแล้วเนี่ย แล้วผมจะเล่าว่าภายในร้านค้านี่มันมีอะไรบ้าง ร้านค้าเนี่ย การเดินอันนี้คือโต๊ะขายของใช่ไหมโต๊ะสินค้าต่างๆนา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  ส่วน นี่ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็น ลุ มันจะเป็นอะไรอะจำไม่ได้แล้วแต่เดินมาปุ๊บ ก็เดินหยิบหยิบหยิบคือตรงเนี้ยเป็นสินค้าทั้งหมดเลยแต่ถ้าจะไปเอาของสิ่งเนี้ยก็ต้องเดินอ้อมไปตรงนู้นแต่ถ้าอยากได้ตรงนี้ก็ เดินอ้อมไป ส่วนตรงเนี้ยตรงนี้ มันจะเป็นซาลาเปาเลยจำได้ แล้วก็เดินไป ทางนี้เสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยก็จะมีตู้ น้ำนี่หรูชิบหายเลยและตู้ ไอติมอยู่นี่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าส่วนถ้าเราจะไปคิดตังค์อ่ะเราก็ต้องเดินตรงนี้ เนี่ยไอ้พวก พานโรงพวกพ่อครูแม่ครูก็จะมาขายกันตรงนี้ คือโรงเรียนนี้ก็ทำงานแบบครอบครัวเลยอ่ะทำงานทุกสารพัดอ่ะและเด็กก็จะมาต่อแถวต่อแถวกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ อันนี้จะมีทั้งตู้แล้วก็มีทั้งตู้ไอติมตรงนี้ก็เป็น มันโถแล้วก็ซาลาเปานี่ก็เป็นตู้น้ำเย็น พอได้เสร็จปุ๊บก็เข้าคิวเข้าคิวแล้วก็มาจ่ายเงินตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เดินออกไป ส่วนอยากรู้ว่าจะ ทางออกโรงเรียนนี่มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมวาดให้ดู พอซื้อของเสร็จแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย บริเวณเนี้ย จะเป็นไอ้นี่ร้านขายของ แต่ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย ตรงร่องน้ำเนี่ยทางเดิมเลยเนี่ยร้านค้าเนี่ยข้างๆจะเป็นโรงจอดรถแล้วก็เดินไปส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นตึกเรียน เดินเข้าไปแล้วก็เดินอ้อมเข้าไป ส่วนตึก แล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นเด็กใหม่ก็รู้แบบโอ้โหโรงเรียน อะไรกันเนี่ย <laughs> แล้วก็โรงเรียนนี้คือมีกีฬาสี แล้วก็ ทุกแล้วก็มีลูกเข้าค่ายลูกเสือเข้าค่ายลูกเสือตอนป.4 นี่ก็ไม่มีอะไรมากมายแต่ เข้าค่ายลูกเสือตอนป.4 เนี่ย ร้องไห้กลับบ้าน <laughs> กูอยากกลับบ้านไอ้เหี้ยกูไม่เคยแบบอยู่โรงเรียนนะขนาดนี้ไม่เคยนอนค้างโรงเรียน ส่วนเข้าเรื่องเข้าค่ายธรรมะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากแต่ตอนเข้าค่ายธรรมะใหม่ๆเนี่ยไม่เคยนอนค้างโรงเรียนอ่ะอันนี้คือนอนค้างโรงเรียนครั้งแรกก็คือเข้าค่ายธรรมะนอนค้างโรงเรียนครั้งที่สองนี่ก็คือเข้าค่ายลูกเสือ แต่ว่าสนุกนะสนุกคือพระอาจารย์แต่สมัยนั้นคือยังเล่นโทรศัพท์ไม่ค่อยเป็นไงยังไม่ค่อยมีอะไรดู แล้วก็สมัยนั้นนี่ยังดูแต่แบบอะไรอะเกม ไม่ค่อยดูพวกคลิปตลกพระอาจารย์ก็แบบ พระอาจารย์นี่ต้องเล่าก่อนว่าพระอาจารย์นี่เป็นใครมาจากไหนอย่างไรเขาเป็น เจ้าอาวาสอดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่จันทารามก็คืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยเดินไปสัก ร้อย ก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเลยประมาณนั้นแหละ แล้วก็ มาเปิดทำเปิดคลิปเทศนาเรามาสอนนู่นนี่ให้รักพ่อรักแม่ก็ตามปกติแล้วก็คลิปในตำนานก็คือคลิปคลอดลูกว่าให้เรานึกถึงพ่อ นึกถึงแม่ที่อุตส่าห์เสียสละอดทนเพื่อคลอดเรามา ว้าวคลิปตำนานเลยแล้วก็อีกคลิปหนึ่งไอ้มันเป็นฉากไอ้หนังเรื่องอะไรวะกูจำไม่ได้ฮะแต่มันเป็นฉากแต่เป็นหนังในตำนานชิบหายเลยก็คือ เป็นหนังแบบอะไรอะลูกโยนหินพ่อแล้ว ลูกแบบสำนึกผิดอะไปบวชที่วัดแถวภาคใต้แล้วภาคใต้แม่งมีประเพณี อะไรอะชิงเปรตประเพณีชิงเปรตภาคใต้ แล้วเรียกว่าพระเอกแม่งบวชแล้วไงแล้วแม่งหิวเชี่ยแล้วพระเอกแม่งก็แบบไปลุกมาก ไอ้เหี้ยตอนนั้นพวกกูไม่กรี๊ดอะพวกกูไม่โกรธกันนะไอ้เหี้ยก็ไอ้พีมไอ้จำชื่อไม่ได้แต่กูกอดเพื่อนกูไอ้เหี้ยกูกลัวแล้วกูปิดตาไอ้เหี้ยพวกกูด้วยความที่ว่ากูกลัวผีแล้วกูกลัวเปรตยิดแม่ แล้วตอนนั้นกูจินตนาการไปไกลเลยว่าเหี้ยไอ้เหี้ยป่านนี้เป็นวีเฟสมันอยู่กลางโรงเรียนแล้วมันคือต้องเล่าก่อนว่าโรงเรียนผมเนี่ย มันอยู่กลางเมืองหรือตรงข้ามโรงเรียนมันเป็นกลางวัดไรเหี้ยเรื่องความที่ว่าเพื่อนแม่ง เล่า ซักกูน่ากลัวเลยว่า เฮ้ย รู้เปล่าโรงเรียนเราเนี่ยมันเคยเป็นป่าช้ามาก่อน เราอาจจะเจอผีก็ได้ไอ้เหี้ยกูกลัวไปไอ้สัตว์ก็ ดูดิว่าเป็นเด็กอะกลัวผีไอ้เหี้ย
ตอนกลางคืนก็จะเป็นช่วงที่แบบอ่ะ คือก็แยกเป็น หมู่คณะ ก็แยกคะๆกันอยู่มีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องแต่ส่วนใหญ่การเข้าค่ายกิจกรรมจะเป็นส่วนใหญ่เป็นป.4 ป.5 ป.6 ทีนี้ เราก็เรียกว่าตอนนั้นมีเพื่อนกูอยู่ห้องหนึ่ง ตื่นตอนนั้นอยู่ในห้อง ก็ตึกคือห้องที่เรานอนก็คือห้องพวกเด็กป.1 ป.2 ป.3 นั่นแหละก็ นั่นแหละเป็นในห้องพัก ทีเนี้ยตื่นมาตอนกลางคืน ไอ้เพื่อนมันนอนข้างๆอ่ะ มันก็ลืมตามากูยกมือ ทักทาย แต่จังหวะนั้นเองกูหันไปที่ประตูกูเห็นเงาสีดำแล้วตื่นเช้ามาพระอาจารย์เนี่ยระหว่างตอนนอนเนี่ยพระอาจารย์เห็นคนเงี้ย กูแบบไอ้เหี้ยนี่มันกูดิวะเหี้ยนี่มันกูดิวะเหี้ยไอ้คนที่ยกมือเหี้ยกูเหี้ยนี่ กูเลยกูจะทักทายเพื่อนแต่กูไม่กล้าออกเสียงไงแล้วพระอาจารย์นึกมาเห็น ทำอะไรอยู่เลยจ้า โคตรเหี้ยเลย แล้วแต่เขาค่ะอันนี้คือเล่าย่อๆเฉยๆนะแล้วก็ตอนตื่นเช้ามาก็พ่อแม่มาทำกิจกรรมด้วย ก็มา อะไรมาฟังธรรมเทศนาแล้วก็ใส่บาตรโอ้โหแล้วก็ร้องห่มร้องเด็กทุกคนร้องห่มร้องไห้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่รักพ่อรักแม่เพิ่มความรักพ่อรักแม่ตัวคุณ ทีนี้ เข้าค่ายลูกเสือก็ไม่มีอะไรมากมายก็ การพักค่ายค้างแรมเนี่ยไม่ได้ ต่างกลางเต็นท์นะก็นอนเหมือนเดิมเหมือนตอนเข้าค่ายธรรมะเลยแต่อันนี้เป็นหมู่อันนี้แยกเป็นหมู่เลย แยกเป็นหมู่อย่างชัดเจนไม่เหมือนตอนเข้าค่ายธรรมะแต่ว่า กิจกรรมหนึ่งที่ชอบที่สุดนะเดินทางไกลเดินทางไกลด้วยจักรยานเด็กนักเรียนทุกคนต้องมีจักรยานขี่จักรยานมา บางคนไม่มีก็สอนไทยเพื่อนแต่ผมเนี่ยมีจักรยานแต่ไม่เคยซ้อนแต่ไม่เคยปั่นเอง ให้รุ่นพี่ปั่นให้ ฉลาด เพราะ ยังไงเลยพ่อครูไอ้แม่ครูที่ปรึกษาเขามองว่า มันปั่นไม่น่ารอดวะเขาให้รุ่นพี่ปั่นไอ้กูนั่งซ้อนท้ายไปเหมือนภาพเนี้ยไอ้เหี้ยไอ้กูเนี่ยรูปนี้กูเนี่ย <laughs> จำได้แม่นเลย ก็ปั่นจากโรงเรียนไปที่ วัดท่าสูงไปวัดท่าสูงตอนนั้นจำได้โอ้โหการที่ได้ปั่นจักรยานทั้ง เด็กทั้งโรงเรียนแล้วก็ได้เห็นสภาพแวดล้อมโดยที่ตัวเองไม่ต้องปั่นเองอ่ะนั่งเฉยๆอ่ะแล้วบางจุดพ่อครูแม่ครูก็จะแจกน้ำ เชี่ยพูดแล้ว โคตรคิดถึงเลย ก็ มันมีเรื่องไม้แต่ก็รู้สึกแต่ว่าก็สนุกดีผมไม่เคยเข้าไงตอนป.1 ป.2 ป.3 ตอนที่อยู่เทศบาลไม่เคยเข้า ก็ จบไปนะครับสำหรับเรื่องป.4 ของผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปผมในวันนี้ก็ ขอบคุณที่คิดถึงเสมอกันมาครับโดยไม่ทอดทิ้งกันเลยก็รักทุกคนนะครับสวัสดีครับ